น้ำผึ้งนะคะคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณครูฝ้ายมากๆเลย เพราะว่าถ้าไม่มีครูฝ้ายในวันนั้นนะคะ ก็จะไม่มีนกน้ำผึ้งในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณครูฝ้ายมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้ำผึ้งนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ NokAir นะคะ ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วค่ะ ก็ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่ามีความไม่มั่นใจ แบบว่าภาษาอังกฤษก็ยังไม่ดีเลย เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ก็เลยตัดสินใจมาหาครูฝ้ายนะคะ แล้วก็พอมาหาครูฝ้ายแล้วเนี่ยคือบอกได้เลยว่าแบบตัดสินใจเรียนที่นี่เลย เพราะว่าแบบพอคุยกับครูฝ้ายแล้วว่ารู้สึกว่าแบบว่าเป็นกันเองมากครูฝ้ายบอกกับเราว่าเนี่ยครูฝ้ายจะทำให้เธอเป็นแอร์ให้ได้ไม่ต้องห่วงนะเนี่ยพอเจอคำนี้เข้าไปแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโคตรประทับใจพอมาเรียนที่นี่นะคะ รู้สึกว่าได้อะไรหลายอย่างมากเลย ทุกสิ่งเนี้ยสามารถนำไปใช้ได้จริงในวันสัมภาษณ์เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การตอบคำถาม การวางตัวหรือว่าการแสดงต่างๆ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนที่เนี่ย มันก็เหมือนว่าเราไม่ได้เตรียมตัวไปก่อน ถ้าเราไปเจอสถานการณ์จริงเนี่ยค่ะ มันก็จะทำตัวไม่ถูกตื่นเต้น แต่พอไปจริงๆแล้วเนี่ย กลับว่าเราไม่ตื่นเต้นเลยเหมือนว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดอะเราเคยทำไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดนะคะ ก็จะมีวิธีการพูดว่าเราพูดยังไงแล้วจะทำให้เราดูสวยขึ้น พูดยังไงให้เราไม่ไม่ดูเป็นเด็ก เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยครูฝ้ายมักจะบอกเสมอว่า ถ้าเธอไม่พูดเนี่ยเธอจะดูโตมากแบบ แต่พอเขาพูดปุ๊บเนี่ยกลับแบบดูเป็นเด็กก็เลย พอเรามาเรียนที่เนี่ยก็เลยทำให้เรารู้สึกเวลาพูดแล้วดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดูแบบมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการแบบการกล้าแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะมีแบบการฝึกขายของฝึกเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะน้ำผึ้งนะคะคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณครูฝ้ายมากๆเลย เพราะว่าถ้าไม่มีครูฝ้ายในวันนั้นนะคะ ก็จะไม่มีนกน้ำผึ้งในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณครูฝ้ายมากๆเลยค่ะ